สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูโครงการ Mountain ห้าครับ โครงการนี้อยู่ตำบลเขาพระนะครับ ตำบลเขาพระ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกครับ วันนี้ พาแบ็คโฮเล็กครับ มา ดูแลทำความสะอาดโครงการครับ เก็บวัชพืชครับ ในแปลงของลูกค้านะครับ ที่ยังไม่ได้มา สร้างบ้านนะครับ เราก็มาดูแลให้ครับ ดูแลให้ฟรีครับ วันนี้มาดูแบ็คโฮทำงานครับ โครงการนี้เนื้อที่ สองร้อย ตารางวานะครับ ลูกค้า สองร้อย ตารางวาครับ มีถนนเมนสาธารณะแบบนี้นะครับ กว้าง แปด เมตรครับ ไฟฟ้าขยายเขตเข้าโครงการเรียบร้อยครับ แล้วก็มีน้ำประปา เดินเมนเข้าหน้าแปลงเรียบร้อยครับ โครงการนี้มีเพื่อนบ้านแล้วนะครับ บ้านหลังนี้ก็สร้างแล้ว นะครับ แล้วก็มีหลังสุดท้ายครับ แปลงที่เจ็ดครับ สร้างแล้ว นะครับ แปลงที่ห้ากำลังก่อสร้างครับ บรรยากาศรอบๆครับ ถนนกว้างครับ เนื้อที่ โครงการนี้นะครับ แบ่งแปลงนะครับ เนื้อที่ สองร้อย ตารางวาครับ ทุกแปลงนะครับ สองร้อย ตารางวา เดี๋ยวผมพาไปดูแปลงที่ยังขายอยู่นะครับ เพราะว่า โครงการนี้มีหลุดจองมาสี่แปลงครับ เป็นแปลงด้านหน้าครับ เป็นแปลงที่หนึ่งครับ แปลง บี หนึ่ง ครับ กับ บี สอง ครับ ติดกันเลยครับ สองแปลงนี้นะครับ เนื้อที่ สองร้อย ตารางวาครับ แปลงละ สองร้อย ตารางวาครับ อันนี้เป็นแปลงแรกครับ ได้วิวเขาแบบนี้นะครับ วัชพืชเยอะครับ เดี๋ยวทางแบ็คโฮเล็กเราจัดการให้เรียบร้อยครับ ทั้งแปลงที่ยังไม่ขายแล้วก็แปลงลูกค้าที่ขายไปแล้วครับ เราก็ดูแลให้ครับ ดูแลให้ฟรีครับ ถนนหนทางเรียบร้อยครับ ผมอยู่หน้างานทุกวันนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่อยากชมแปลงหรืออสอบถามการพัฒนาโทรหาผมได้ตลอดนะครับ อันนี้เป็นแปลง บี สอง ครับ ที่ดินทรงสวยครับ เป็นสี่เหลี่ยมครับ วางผังสร้างบ้านปลูกต้นไม้สวยงามครับ มีหลักหมุดชัดเจนนะครับ แบ่งโฉนดเรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมพาไปดู อีกสองแปลงนะครับ ที่กำลัง เปิดขายอยู่ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ ชมบรรยากาศ ไปพลางๆก่อนนะครับ บรรยากาศดีครับแถวนี้ อ่าแปลงนี้เลยครับเป็นแปลง เอ สี่ ครับ แปลงที่แบ็คโฮกำลังทำงานครับเป็นแปลงที่เราเปิดขายอยู่นะครับ แปลงนี้ก็เนื้อที่สองร้อยตารางวาครับ แล้วก็จะมีอีกแปลงครับเป็นแปลง เอ ห้า ครับ แปลงติดกัน แปลงติดกันแบบนี้เลยครับ ลูกค้าท่านไหนอยากได้ส่วนลดครับ เข้ามาคุยหน้าแปลงได้เลยครับพร้อมจบทุกเคสครับ บ้านหลังนู้นเกือบเสร็จแล้วนะครับ มีเพื่อนบ้านแน่นอนครับไม่ต้องกลัวคราวนี้พี่เจ้าของบ้านครับ เข้ามาดูพื้นที่ ผมพาไปดูแอบแอบไปดู สวัสดีครับพี่ นี่ผมแอบมาดูแบบบ้านครับ น่ารักดีนะครับ กระทัดรัดครับในเนื้อที่สองร้อยตารางวาครับ ปลูกเกือบเต็มพื้นที่นะครับ สวยงามครับ อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ด้านหลังจะเป็นสวนผลไม้ของชาวบ้านนะครับ นี่เป็นท้ายโครงการครับเป็นท้ายโครงการ เนื้อที่สองร้อยตารางวานี่ราคา หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่น บาทนะครับ พร้อมโอนกรรมสิทธิ์ครับ พัฒนาแบบนี้เลยครับ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายครับลูกค้า และที่สำคัญครับ เรามีสินเชื่อที่ดินเปล่าให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ลูกค้าท่านไหนไม่อยากใช้เงินสดครับ อยากใช้เครดิตบอกครับ ผมพา เข้าคุยขอสินเชื่อได้นะครับ เป็นสินเชื่อที่ดินเปล่าครับ ของธนาคารนะครับ ผ่อนนานสูงสุด ยี่สิบ ปีครับ ผ่อนสบายๆเลยครับ หรือถ้าลูกค้าพร้อมจบเงินสดครับ มีส่วนลดเยอะครับ สำหรับสี่แปลงนี้ เดี๋ยวอิศราขอให้ครับ เป็นกรณีพิเศษครับสำหรับลูกค้าอิศราครับ วิวภูเขาแบบนี้ครับ แต่วันนี้เมื่อวานมีลมเยอะครับ วันนี้ก็จะดูแบบเป็นหมอกๆนิดนึงครับ อากาศครึ้มๆครับ วันนี้อากาศไม่ร้อนครับ ครึ้มๆ ครับ ยังไงฝากช่องอิศราที่ดินสินเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไว้ด้วยนะครับ ติดตามที่ดินสวยๆครับ เดี๋ยวผมจะนำเสนอที่ดินใหม่ๆสวยๆให้กับลูกค้าครับ รับทุกเงื่อนไขนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจที่ดินแล้วอยากซื้อ ติดปัญหาตรงไหนหรือว่าสนใจอยากซื้อแบบไหนบอกครับ อยากแบ่งจ่ายหรือว่าอยากซื้อเงินสด อยากจะขอสินเชื่อ นี่บรรยากาศด้านหน้าแปลงครับ แบบนี้ครับ ก็จะเห็นวิวเขาชัดเจนครับสำหรับแปลงหนึ่ง โดยส่วนตัวชอบแปลงนี้นะครับ เพราะว่าเห็นวิวเขาชัดมากครับ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ครับ กับอิศราที่ดินสินเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ เนื้อที่ สองร้อย ตารางวาครับ ทั้งสี่แปลงเลยนะครับ ราคาต่อแปลงนะครับ หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่น บาทครับ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายครับลูกค้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ กับอิศราที่ดินสินเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมอยู่ที่ดินทุกวันนะครับ ขอบคุณครับ